สวัสดีครับวันนี้ลุงนันก็ไปรับผักมานะครับ ว่าจะเอาไปขาย ต่อนะครับ ไปขายให้กับชาวบ้าน ตอนนี้ก็มาดูได้ครับมีพวกผักอะไรบ้างนะครับ ที่ลุงนันรับมาวันนี้ อันนี้เป็นพวกมะระนะมะระมะระเอามามะระนี่พวกฝรั่ง อันนี้ลุยอันนี้กระหล่ำอันนี้พวกพริก ตอนนี้พวก แม่บ้านนะคนงามแห่งบ้านห้วยกาช้างกำลังแพ็ค
เนี่ย
จะเตรียมให้ลุงนันเอาไปขาย อันนี้เป็นพวกอะไรเนี่ย
ลำดอก
กระหล่ำดอก กระหล่ำดอก อันนู้น
ละ
พวกดอกหอม แล้วก็พวกผักชี ผักชี
พริกใหญ่
พริกใหญ่มะเขือ อ่ามีหลายอย่าง
พริกถุง
ช่วงเย็นลุงนันก็จะออกขาย ตามหมู่บ้านให้ชาวบ้านได้รับทานกันแบบขายแบบ
สี่ห้าหก
ของถูกๆเลยครับเนี่ยสิบบาทซื้อได้ที่ลุงนันที่เดียวที่อื่นขายไม่ได้ราคานี้นะฮะขายไม่ได้ราคานี้มีลุงนันขายได้เจ้าเดียวที่บ้านห้วยงาช้าง
อืม เจ้าเดียว กินไอ้ ติ๊กดูก่อนลูก
อันนี้เป็นพวกต้นหอมลุงนันก็จะส่ง
หอมอะไรครับเนี่ย
หอม
ดอก
หอมดอกครับนะฮะลุงนันจะเอาไป
อ๋อ
เอาเอาถุงนั้นดีกว่าใส่ไปเวลานั้นจะได้ไหม
ส่งตามร้านค้า ถุงนี้ก็สิบห้ากรัมเก้าร้อยห้าสิบแต่ลุง
หัวแม่มีชิ้นลูก
เออฮะ
นันก็จะส่งแค่ร้อยเดียว
แค่น้ำไม่มีชิ้นลูก
ให้ทางร้านได้กำไรห้าสิบบาทครับ
ไม่เหี่ยวแม่ซื้อน้อย นี่ก็ได้
สี่สิบ
ส่วนชุดนี้พวกนี้นะฮะมาละเนี่ยนะอะไรเนี่ยผมขาย
เดี๋ยวถุงไว้เลย
เอามาจากในสวน
หนังสือพิมพ์ไม่มี
ขายให้ถุงละสิบบาทถ้าส่งตามร้านค้าก็
กินไปเด็ดทำไม น้องกินเด็ดอย่างนั้นหนูเป็นแม่ค้าได้ไงลูก
สิบสองถุง แปดสิบบาทครับ บาทขายหัวละสิบบาทถ้าไปตามท้องตลาด
เนี่ยได้นี่ก็สิบบาท
เอายัง ยังลุย ขาย สิบบาท ขายถูกๆถ้าไปตามท้องตลาดไม่ได้ครับประมาณหัวละยี่สิบบาทแต่ลุงนั้นขายเพียงสิบบาท ทุกอย่างสิบบาท
เพื่ออะไรครับลุงได้อะไรเนี่ยอย่างเงี้ย
ลุงได้นิดหน่อยลุงก็เอาเพราะว่าขายส่วนมากเพราะว่าลุงนันต้องการให้
อืม
เอาไปงั้นเนี่ย
ประชาชน
ให้ประชาชน ได้กินของถูกนะไม่ต้องการให้รับประทานของแพง
อืม เอากำไรนิดเดียว
กำไรนิดเดียวแต่กินนานๆ
เออ
อืม แล้วลุงจะได้เลยเนี่ยได้อะไรเนี่ยเงี้ย
ลุงก็ได้ความรักจากประชาชนนะ
อ๋อครับผม
ดูดู
โอ้นี่ผัก
มา อย่าไปฉีกเอาใส่ถุง
อ่ะ
อืม
แม่ใส่ถุงน้องกินไปฉีกดิลูก
เอายัง พอบ้านไปขายให้ปูนันไปขายอ่ะ
อืม
กำลังจัดของได้ไปขาย ครับ
ไปค้าขาย
แล้วไข่อะไรคะเนี่ย
ไปเลี้ยงลูกมึงอยู่โน่น
นี่ผักชีในสวนครับอ่าตามท้องตลาดก็ขายขนาดนี้ก็ประมาณยี่สิบบาท
ใหญ่ไปไหม
หัวใหญ่ก็ขาย
นะ แต่ลุงนันขายเพียงสิบบาทครับสิบบาท
เอาไว้แยกขาย
โอเค
สิบบาท
เยอะ เยอะไปป่ะ โอ้โหโลไงเนาะ
กระหล่ำเท่าไหร่แล้วก็
ดูดิ
กะหล่ำสี่สิบ
สี่สิบมันได้กี่หัวได้สิบบาทก็ได้เนี่ย
เดี๋ยวก็ลองดูสิ เลยยังไม่ได้อาบน้ำ
เอาละครับหลังจากนี้ไปนะครับลุงก็จะออกขายนะครับถ้าเห็นลุงไปขายตามที่ไหนนะครับ
อย่าดึงไปเล่นสิเอาไปขายใบหนึ่งนะ ทำไมเป็นแบบนี้
ก็ กวักมือเรียกซื้อกันได้นะครับ ราคากันไม่แพงขายเป็นกันเองนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลุงก็จะขอจบแต่เพียงแค่นี้ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์และกดสับตะไคร้หรือว่ากดติดตามนะครับก็ขอขอบคุณครับ
สับ
นั่นแหละไปอยู่